สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ เวลาที่เรานั่งสมาธินะคะ หรือว่านะคะไม่ต้องนั่งสมาธิก็ได้ แต่เราเชื่อว่ามีนิมิตมีสื่อสารอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ยถ้าเราปฏิบัติวิปัสสนามานะคะ เราจะต้องปฏิบัติต่อนิมิตอย่างไรนะคะ ส่วนใหญ่อันนี้คือสิ่งที่พี่มิ้นถูกสอนนะและสิ่งที่พี่มิ้นปฏิบัตินะคะพี่มิ้นไม่ค่อยจะ คือเราปฏิบัติวิปัสสนามาก่อนที่จะมีเรื่องเทพเข้ามานะคะ ดังนั้นนะเรารู้วิธีนะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนไว้ ในสายที่พี่มิ้นปฏิบัติเนี่ยถ้าเกิดมีนิมิตมีภาพมีความทรงจำไอ้ที่เราเห็นน่ะภาพตัวเนี้ยมันจะเป็นความทรงจำมันจะเป็นความนึกคิดมันจะเป็นการปรุงแต่งมันจะเป็นนิมิตจริงๆเทวดามาหาจริงๆเทวดาก็มีทั้งเทวดาจริงเทวดาไม่จริง เทวดาปลอมตัวต่างๆนานาอะไรก็ตามแต่เราไม่ต้องสนใจที่มาเราไม่ต้องหาที่มานะคะเราเห็นว่ามันคือภาพในหัวเนี่ยเราเห็นว่ามันคือภาพจบแล้วนะคะอาการของจิตณขณะนั้นคือการเห็นนะคะเรากำหนดสตินะคะกำหนดจิตตั้งสติเข้าไประลึกรู้อาการการเห็นภาพนั้นๆว่าเห็นหนอ เห็นหนอไม่ใช่แค่ท่องนะคะเห็นหนอเนี่ยไม่ใช่แค่ท่องว่าเห็นหนอเห็นหนอเหมือนกับเพื่อไปกำกับไว้เพื่อจะให้ภาพนั้นมันดับไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่จุดประสงค์ของการกำหนดนะคะจุดประสงค์ของการกำหนดคือกำหนดจิตเข้าไประลึกรู้อาการการเห็นนั้นๆของจิต นะคะยากไหมยากนะแบบถ้าเกิดเรานึกภาพไม่ออกมันยังไงวะอาการการเห็นอาการการเห็นมันเป็นยังไงวะ <laughs> อย่างเงี้ยนะคะมันจะยากนิดนึงนะคะสมัยก่อนพี่มิ้นก็จะงงเหมือนกันแต่ว่าเขาเรียกว่า เหมือนกับที่พี่มิ้น ยกที่ครูบาอาจารย์พี่มิ้นสอนบ่อยๆอะนะคะว่า เรารู้ไหมว่าเรากำลังคิดถึงหรือเรากำลังโกรธ นะคะเนี่ยเรารู้ไหมแล้วเรารู้ได้ยังไงใช้อะไรเป็นตัวรู้ใช้ใจใจเป็นผู้รู้สึกใจเป็นผู้รู้ในความรู้สึก รู้ในความรู้สึกนะคะรู้กับความรู้สึกคนละอันเนาะคนละอันอย่างเงี้ยนะคะเรารู้ด้วยว่าอันเนี้ยคิดถึงอันเนี้ยโกรธอันเนี้ยเป็นความรู้สึกต่างๆนานาเนี่ยชนิดของความรู้สึกเนี่ยตัวใจเป็นผู้รู้นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะแล้วไอ้การคิดถึงเนี่ยมันแง่งอนยังไงมันแง่งอนยังไงมันโหยหายังไงเนี่ยคืออาการของมัน ตัวความโกรธมันร้อนยังไงมันหงุดหงิดยังไงเนี่ยคืออาการของมัน นะคะโลภอยากได้นะคะดิ้นรนมีไฟขึ้นมาร้อนนะคะอยากได้อยากมีอะไรเงี้ย เนี่ยคืออาการของมันนะคะดังนั้นเนี่ยอาการของการเห็นนิมิตมันก็มีอาการของมันเหมือนกันนะคะแต่ว่า เราอาจจะ ยังไงดีอะมันคือไม่เห็นอาการอะสมมติว่าตอนนั้นยังไม่เห็นนะสมมติว่าตอนนั้นยังไม่เห็นอินทรีย์ของเรายังไม่แก่กล้าพอไม่เห็นไม่เป็นไรก็กำหนดแค่เห็นหนอเห็นหนอคือรู้ว่าเห็นเห็นหนอ เห็นหนอเห็นหนอแต่ใจเราชักเริ่มกุ่นๆแล้วว่า เฮ้ยถูกป่าวะเนี่ยนะคะสงสัยหนอ สงสัยหนอสงสัยว่าปฏิบัติผิดหรือถูกน่ะสงสัยหนอสงสัยหนอแล้วจากนั้นมาเฮ้ยแต่นิมิตเมื่อกี้มันน่าสนใจนะคิดหนอ คิดหนอเหมือนกับมีเอียงๆไปชอบนิดๆแล้วก็ชอบหนอชอบหนอเนี่ยคือจิตตามกำหนดรู้อารมณ์ที่เป็นปัจจุบันจริงๆมันชอบมันคิดเดี๋ยวมันก็ นึกได้ละกำหนดกำหนดกำหนดก็เผลอหนอเผลอหนอเนี่ยแค่นี้เองนะคะ วิธีปฏิบัติอะไม่ยากเลยนะคะยากตรงมันไม่ทันนี่แหละนะคะแต่ก็ระวังนะคะจิตที่อยากจะไล่ให้ทันเราก็มีความอยากอีกเนี่ยเราก็ต้องรู้หนอรู้อะไรรู้ว่าจิตมันอยากไล่ให้ทันรู้ว่าจิตแบบเคี่ยนละเคี่ยนละอะไรเงี้ยนะเนี่ยนะคะคือวิธีแค่นี้เองนะคะ3 นาทีพูดจบแล้วเนี่ยนะคะในวิธีปฏิบัติแต่จริงๆแล้วเนี่ยโอ้มันก็หงุดหงิดมันก็กำหนดไล่ตามไม่ทันก็เหนื่อยเนาะเหนื่อยเนาะนะคะ เหนื่อยเนาะคำว่าเนาะก็บริกรรมเบาๆอ่ะนะคะเนาะเนาะแบบใจเย็นเหมือนลูบหัวเด็กอ่ะนะคะเหมือนลูบหัวเด็กอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วพี่มิ้นใช้วิธีนี้นะคะคือยิ่งในสมาธินะคะยิ่งในสมาธิที่เราแบบในช่วงเวลาปฏิบัติจะครึ่งชั่วโมงจะ1ชั่วโมงแต่ตอนนี้พี่มิ้นปฏิบัติได้ไม่ถึง1ชั่วโมง <laughs> นะว่าคือจะเรียกว่าไม่ถึงคือบางวันก็แล้วกันนะคะไม่ตายตัวนะคะยกเลิกเวลาไปละนะคะแต่ก่อนเนี่ยเคร่งเครียดหน้าดำคำเครียดต้องเท่านั้นต้องเท่านี้หรืออะไรตอนนี้ก็ผ่อนคลายขึ้นนะคะเอาเป็นว่าปฏิบัติได้เท่าที่ตามศักยภาพอะไรเงี้ยเราก็ผ่อนคลายขึ้นงดเงื่อนไขลดเงื่อนไขลงนะคะมันก็อิสระมากขึ้นนะคะแต่ต้องไม่อิสระแบบกิเลสชี้นำนะเราบางทีเรากิจอิสระไปอิสระมานะคะพยายามลดความตึงเครียดกลายเป็นหย่อนยานขึ้นมาเราก็ต้องเฮ้ยสักหน่อยอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยคือเขาเรียกว่าทางสายกลางของใครของแต่ละคนต้องไปสังเกตด้วยตัวเราเองนะคะพี่มิ้นก็เนี่ยจะประมาณนี้แหละก็คือกำหนดนิมิตหรืออะไรแต่สมมติว่าเสด็จพ่อมาสื่อสารด้วยหรืออะไรเนี่ยก็จะเป็นสิ่งเป็นตอนที่เราไม่ได้อยู่ในสมาธิ หรือว่าพอเสร็จสรรพเรียบร้อยในเวลาสมาธิของเราแล้วท่านก็อาจจะมาสื่อสารก็อาจจะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวความรู้ท่านอาจจะไม่ได้พูดเป็นเสียงเป็นอะไรอะไรเงี้ย นะคะอาจจะเป็นการถ่ายทอดเรื่องธรรมะเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จับใจความเอาเหมือนกับท่านมาเทศอะแต่ว่าเป็นเทศแบบยังไงอะ เทศแบบบางทีออกเสียงบางทีไม่ออกเสียงแต่เป็นสภาวะแห่งการ รับรู้อะรับรู้ในสิ่งที่ท่านจะสื่อสารอะสภาวะการรับรู้การสื่อสารอะไรประมาณเนี้ยอย่างบางคนก็จะเรียกว่าผุดขึ้นในใจหรืออะไรต่างๆนานาอะแล้วแต่ละกันพี่มิ้นก็เป็นคนว่านอนสอนง่ายนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่าคือเกิดอะไรขึ้นก็รับรู้แค่นั้นนั่นแหละไม่ต้องไปว่าเฮ้ยเราสื่อสารยังไงเฮ้ยอันนี้คือท่านพูดเฮ้ยอันนี้คือท่านไม่พูดแล้วทำไมเราถึงรู้สึกเราถึงรับรู้ได้อะไรเงี้ยโอ้โห นะคะมาอีกละ วิจิกิจฉามาอีกละนะคะเพื่ออะไรนะคะเพื่ออะไรนะคะ เพื่ออะไรเราก็กำหนดไปดิอยากได้ดั่งใจหนออยากรู้ให้ชัดเจนหนออยากแบบสื่อสารชัดเจนหนอเราก็กำหนดไปแค่นั้นเองนะคะเราจะเอาอะไรท่านมาแค่นี้ก็บุญโขละอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะเอาจับให้มั่นคั้นให้ตายอะไรกับสภาวะของท่านนะคะสภาวะของท่านท่านเป็นทิพย์อย่างเงี้ยนะคะท่านมาเมตตาเราแบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็พอแล้วนะคะก็พอแล้วไม่ต้องอยากมากไม่ต้องทะเยอทะยานมากอันนี้สอนตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเราก็เอาเท่านี้ก็พอแล้วหน้าที่ของเราหน้าที่ของท่านท่านก็มีหน้าที่ของท่านท่านมีหน้าที่หลักของท่านอยู่แล้วไอ้ตรงเนี้ยท่านมาเมตตาเราเราก็ผ่อนคลายแล้วก็ปฏิบัติของเราไปท่านมาบอกว่าให้เราปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานเราก็ทำของเราไปท่านมาบอกให้เราแบ่งปันธรรมะที่เราท่านนำมาปลุกศรัทธาให้เราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมาชวนพี่ชวนน้องปฏิบัติเนี่ยแค่เนี้ยก็พอแล้วนะคะไม่ต้องแบบ อะไรต่างๆนานามากมายท่านเป็นเทพเราไม่ต้องเรียกร้องมากนะคะ อย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือพี่มินถูกสอนมาแบบนี้นะเราก็ทำแบบนี้นะคะแล้วทำแบบนี้เราก็สบายใจเราก็อยู่ในที่ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเท่านี้เองนะคะเรื่องของนิมิตนะคะเรื่องของนิมิตนะคะมันก็ นะคะอย่าสื่อสารมากสื่อสารมากมันฟุ้งนะคะสื่อสารมากตอนแรกอาจจะใช่แต่ไปไปมามาเนี่ยฟุ้งซ่านปรุงแต่งละนะคะเพราะจิตของเรามันเป็นจิตมันจิตเป็นจิตที่ไม่ได้ทรงฌานไม่ได้อะไรต่างๆนานาดังนั้นน่ะเข้าใจยอมรับ สภาวะธรรมตัวเองนิดนึงอย่าไปหลงนะคะอย่าไปหลงว่าเราแบบวิเศษเราเห็นนั่นนี่ก็ถูกหมดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเราแบบผุดขึ้นมาในใจอะไรแบบทักคนนั้นคนนี้ก็ใช่หมดเลยนะอะไรเงี้ยเนี่ยนะคะเราจะชอบเป็นประมาณเนี้ยแล้วเราลองแบบซื่อสัตย์กับตัวเองจริงถูกหมดจริงเหรอ 100% จริงเหรออย่างเงี้ยนะคะแต่เราชอบแบบพูดแบบรวมๆมาโอเวอร์อะไรเงี้ยนะคะอย่างเงี้ยเราต้องกล้าที่จะแบบซื่อสัตย์กับตนเองอะเฮ้ยมันไม่ถูกหมดหรอกนะคะบางทีมันก็ผิดว่ะอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยนะคะเราก็ งั้นอย่าพึ่งเลยละกันไอ้ตรงเรื่องอภิญญาไอ้ตรงเรื่องอะไรเนี่ยเราเอาเรื่องมรรคผลนิพพานก่อนอย่างเงี้ยโฟกัสให้ถูกจุดนะคะเพราะเวลาเราน้อยนะคะเวลาเราน้อยแถมยังเป็นฆราวาสทำมาหากินฟุ้งซ่านทั้งวันอีกอย่างเงี้ยนะคะเราต้องประเมินแล้วรู้นะศักยภาพกำลังตัวเองอย่าไปฝืนนะคะอย่าไปฝืนนะคะถ้าเราแบบหมดภาระแล้วปฏิบัติทั้งวันเข้าฌานได้เป็นวสีอันนั้นค่อยว่ากันอันนั้นมันสมเหตุสมผลเนาะแต่ถ้าเกิดเราอย่างเงี้ยนะคะแค่สติสตังปัจจุบันขณะเนี่ยยังยากเลยนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปใฝ่หาอภิญญานะคะได้แค่ไหนได้แค่นั้นกับเรื่องของการสื่อสารองค์เทพนะคะเอานิดๆหน่อยๆพอแล้วจุบจับประเด็นให้ถูกว่าท่านต้องการอะไรเราต้องทำอะไรและจากนั้นทำหน้าที่ของเราต่อไปนะคะก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะฝากสนับสนุนพี่มิ้นด้วยนะคะใครอยากให้พี่มิ้นทำช่องดีๆแบบนี้หรือมีธรรมะดีๆมาแบ่งปันก็สนับสนุนพี่มิ้นได้นะคะบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของเสด็จพ่อนะคะเป็นการที่ได้ร่วมบุญกับเสด็จพ่อแล้วก็ร่วมบุญกับพี่มิ้นด้วยนะคะบูชาอัญมณีของท่านนะคะสะสมพลังงานอธิษฐานจิตดีๆของท่านไว้เป็นการปรารถนาดีท่านก็จะได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองพี่มิ้นก็ได้มีทรัพย์ไว้ทำบุญอุปถัมภ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็มีกำลังใจในการ มาแบ่งปันธรรมะดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะบูชาได้ที่เพจอัญมณีเพจเกล็ดแก้วนะคะถือว่าเป็นการร่วมบุญกันก็แล้วกันนะคะส่วนเรื่องการ เหมือนกับเรา ชี้นำให้บูชาวัตถุมงคลไหมก็เนี่ยเราให้ความรู้ตลอดนะคะเราพยายามให้ความเข้าใจว่าเรา เกี่ยวข้องกับพลังงานเกี่ยวข้องกับเทพในลักษณะไหนที่มันจะไม่ได้อินทูมากเกินไปจนกลายเป็นความหลงงมงายแต่เป็นการแค่เชื่อมกันด้วยจิตของบุญและศาสตร์พลังงานแค่นั้นเองนะคะอิสระในการ เชื่อมหากันมีความเข้าใจมีปัญญาที่ถูกต้องในการเชื่อมหากันก็กลายเป็นประโยชน์ได้นะคะฝากไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ